ผมธันวาครับ ผมจะ วันนี้อยู่กับ map Anime Defender นะครับ ตอนนี้ map ก็อัปเดตแล้วนะครับ จะมีตัวละครใหม่ด้วยนะครับ มีตู้ใหม่ นี่ครับ ตัวรับก็คือไอตัวอัศวิน นะครับ นี่ครับ mythic ใหม่ ชาเฮฮินนะครับ แล้วก็มีคาตาคุริด้วยนะครับ ตัวรับก็คือ ไอตัวชุดเกราะสีแดงๆนะครับ legend ก็คือแฟรงกี้ครับ epic ก็คือจิมเบไอตัว rare ไม่รู้ครับ ตอนนี้ตัวนี้อีจะกมานะครับ แล้วก็ แจกโค้ดนะครับ โค้ดใส่ตรงนี้นะครับ CO เนี่ยครับ นี่ โค้ดแรกนะครับ จะมี4โค้ดนะครับ นี่นะครับ เอ้ย5นี่หว่า2โค้ดที่2นะครับนี่ ต่อไปโค้ดที่3นะครับ นี่นะครับโค้ดที่3โค้ดที่4นะครับ เขามาโค้ดที่4มาตั้งแต่ตอนยังไม่อัปเดตนะครับ โค้ดสุดท้ายนะครับ นี่ ครับ แล้วผม จะมารีวิวซุคุนะครับ ถึงจะช้าไปหน่อยก็เถอะ ผมเพิ่งได้ครับ ผมจะมารีวิวซุคุนะนะครับ นี่ แล้วก็ มี challenge ใหม่ด้วยนะครับ นี่อีก2 challenge อ่ะ ผมจะมารีวิวซุคุนะนะครับ ลงอินนะครับ ผม เดี๋ยวถ้าเงินพอเดี๋ยวผมจะมารีวิวซุคุนะนะครับ ตอนนี้เงินผมก็พอแล้วนะครับ ซุคุนะ อันนี้อัปเดตเขาก็เปลี่ยนโมเดลแล้วนะครับ ซุคุนะของผมยังไม่อีโวนะครับเรื่อง33ขั้นแรก damage 516 cooldown 4.5 วิ ระยะ 16.9 อัพขั้นต่อไป จะกลายเป็น 1,291 cooldown จะเหลือ 4.1 ระยะจะเพิ่มเป็น 18 นะครับ แล้วถ้าอัพเข้าไปขั้นที่ 3 จะเปลี่ยนท่านะครับ damage จะกลายเป็น 2,583 cooldown จะเพิ่มเป็น 7.2 วิ ระยะเพิ่มเป็น 20.3 นะครับ นี่นะครับ ดูท่า จะเข้าไปกระโดดแล้วก็ใช้ฟัน อัพขั้นต่อไป damage จะกลายเป็น 3,228 นะครับ cooldown จะลดเหลือ 6.8 ระยะเท่าเดิมนะครับ อัพขั้นต่อไปจะมี skill ใหม่นะครับ แล้วก็ damage จะกลายเป็น 4,133 cooldown จะเพิ่มเป็น 8.2 วิ แล้วก็ระยะจะเพิ่มขึ้นเป็น 22.6 วินะดูท่าใหม่ จะเป็นฟันใหญ่ขึ้นนะฮะ อัพขั้นต่อไปขั้น 6 damage กลายเป็น 4,778 cooldown จะลดเหลือ 7.7 วิ ระยะจะเพิ่มขึ้นกลายเป็น 23.7 วินะครับ และถ้าอัพไปขั้น 7 จะเปลี่ยนท่านะครับ damage ก็จะกลายเป็น 5,812 นะครับ แล้วก็ระยะ เอ้ย ไม่ใช่ cooldown จะเพิ่มเป็น 9.1 วิ ระยะจะเพิ่มเป็น 24.8 วิ มาดูท่าใหม่กัน เดี๋ยวขายตัวนี้ทิ้งก่อน ขายทิ้งก่อน ดูท่ากันนะครับ นี่นะ มาดูแบบนี้นะครับ นี่ แต่กับธนูไฟนะครับ นี่ นี่ หน้าตาซุคุนะ แบบเปลี่ยนโมเดลแล้ว เดี๋ยวทำตั้งกันขั้น 8 damage จะกลายเป็น 6,544 นะครับ cooldown จะลดเหลือ 8.6 ระยะจะเพิ่มเป็น 25.9 นะครับ แล้วก็อัพเป็นขั้น 9 จะมี skill ใหม่และ damage 8,825 cooldown เพิ่มเป็น 10.9 วิ ระยะเพิ่มเป็น 28.2 วินะครับ มาดูท่าใหม่กัน เป็นไฟ เป็นธนูไฟ แต่อลังการยิ่งกว่าเดิม อัพขั้นต่อไปขั้นที่ 10 damage จะเพิ่มเป็น 9,686 cooldown จะลดลงเหลือ 10.0 วินะครับ ระยะจะเพิ่มเป็น 29.3 นะครับ และอัพขั้น 11 damage จะเพิ่มเป็น 1763 นะครับ cooldown จะลดลงเหลือ 9.6 ระยะจะเพิ่มเป็น 30.4 วิ เอ้ย ไม่ใช่ ไม่ใช่วิ ระยะ เพิ่มผิดเบอร์ เนี่ยครับ อัพตันของซุคุนะ นี่ ไอตัว Legend แฟรงกี้ของผม เดี๋ยวผมไปฟาร์มเวลตัวละครไปก่อนนะครับ ฟาร์มเวลตัวละครแฟรงกี้ เดี๋ยวผมจะมารีวิวนะครับ 390 gem ของผม เดี๋ยวผมจะมาลองสุ่มตู้ใหม่นะครับ เผื่ออาจจะได้ mythic เอ้ยไอตัว mythic ตัวเนี้ยครับ มันคือคาตาคุรินะครับ เนี่ยถือหอกเนี่ยคาตาคุริเนี่ย mythic เนี่ย นี่ผมจะลองสุ่มดูเผื่ออาจจะดวงดีได้ mythic ตุงตุงตุงโอเค ไม่ได้ ต้องปกติล่ะ การ์ด แล้วของอีโวซุคุนะก็คือ คือไอ้นิ้วเนี่ยสองอันนะครับ ก็จะกลายเป็นซุคุนะอีโว จะถอดชุดตัว ไอโมเดลเก่ามันใส่เสื้อ อันนี้ถอดชุด แล้วของที่ไอ้นิ้วที่ต้องอีโว ต้องใช้สองอัน ต้องใช้ดาวนี้ครับ ไอ้ดาวพวกนี้เนี่ย ผมยังไม่ได้ ใช้ 14,000 คอย แมว ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ บ๊ายบาย